เอาละครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้คุณต้องฟังให้ดีนะครับเขาว่ากันว่ามีประกัน OPD ตัวหนึ่งเนี่ยดูแลเราดีมากๆยิ่งกว่านั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ครบสัญญาเขาคืนเบี้ยเราครบเลยนะครับจริงหรือไม่จริงวันนี้พูดคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะพี่หนุ่ม ประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วงค่ะ
ประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วงนี่นะคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เป็นกระแสตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่าดูแลดี จ่ายเบี้ยประกัน สิบ ปี คุ้มครองนานถึง ยี่สิบ ปีค่ะ แถมเขาคืนเบี้ยให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อครบสัญญาค่ะ
อุ้ย ดีจริงด้วย
ใช่ค่ะ
พี่หนุ่มคะ
ฮะ
ที่คุ้มครองเนี่ยครอบคลุมอะไรบ้างคะพี่
เออ มาไงเอออ่ะมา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  ขอเก้าอี้หน่อยฮะ เอามามามาอันนี้ไม่ได้เชิญนะฮะคือมาเองอยากรู้อ่ะไหนๆก็มาแล้วสวัสดีสวัสดีครับอยากรู้อะไรเอาถามเลย
คือถ้าแฟนไปหาหมออะค่ะแล้วลูกป่วยต้องนอนโรงพยาบาลอันนี้คุ้มครองด้วยไหมคะ
คือเอาง่ายๆถามให้ป่วยหนักเจ็บเบาคุ้มครองอะไรยังไงบ้าง
สมัครกรมธรรม์เดียวคุ้มครองครบเลยค่ะพี่หนุ่ม ทั้ง OPD IPD หรือถ้าใช้วงเงินไม่หมดก็ยังสะสมต่อในปีถัดไปได้ หรือว่าถ้าต้องแอดมิดเนี่ยก็มีเงินชดเชยรายวันให้อีก แถมยังมีค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมหากป่วยสามโรคร้ายแรงด้วยค่ะ
อืมคือใช้ไม่หมดนี่ทบปีหน้าได้
ค่ะ
เอายังไงเรามายังไงอีกเนี่ย
พี่ชายครับ
พี่ชายค่ะ
เอาเหรอแล้ว
มีข้อสงสัยพี่
เข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่รายการนะเนี่ยเชิญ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 
ครับ
มีอะไรอยากถามเอาถามเลย
แล้วที่ประกัน OPD ส่วนใหญ่ไม่ค่อยครอบคลุมล่ะ
เออดีอันนี้ถามดี
ของเราเคลมได้ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งเรื่องทำฟัน สายตา วัคซีน และตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
อุ้ยนี่คือเคลมได้หมดตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอาละครับครั้งนี้มาถึงคำถามสำคัญไม่ถามไม่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นคืนเบี้ยไอ้ที่ว่าคืนเบี้ยครบเนี่ยจริงหรือเปล่า
ครบจริง
ใครกันเนี่ย ฮะ
พ่อค่ะ
ถอนหายใจทำไมก็ปล่อยเข้ามาเองอะ อ้าวไอ้ที่ว่าคืนให้ครบเนี่ยครบยังไงคืนยังไง ให้ผมเหรอ
เชิญพี่หนุ่มเปิดเลยครับ
แหมเรียกพี่ซะด้วย ผมเปิดนะ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะพี่หนุ่ม จะเคลมเยอะเคลมน้อยเนี่ย เขาคืนเบี้ยให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบสัญญาค่ะ
อืมอุ้ย คืนครบจริงด้วย
จริงครับ
มองซะ เอาละครับมาถึงประเด็นเรื่องการสมัครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปโฟนอินหาคุณหมอกันนะครับเราจะถามว่าทำยังไงนะฮะตรวจสุขภาพแบบไหนนะครับคุณถึงจะทำประกันตัวนี้ได้สวัสดีครับคุณหมอครับผมกรรชัยนะครับ
เออพี่หนุ่มคะ สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพค่ะ แค่ตอบคำถามสุขภาพ สามคำถาม
ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยเหรอ โอ้ อย่างนี้ก็คุ้มสิครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราได้รู้ข้อมูลดีๆกันครบถ้วนแล้วนะครับทีมงานขึ้นกราฟิกหน่อยนะครับ และนี่คือประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วงคืนเบี้ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบสัญญาครอบคลุม OPD IPD รวมทั้งทำฟันสายตาวัคซีนตรวจสุขภาพประจำปีสมัครง่ายๆนะครับไม่ต้องตรวจสุขภาพแค่ตอบคำถามสุขภาพสามคำถามมีที่นี่ที่
เออยังมีอีกนะคะ
หึ ยังมีอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ค่ะว่าประกันของเราเนี่ยมีให้เลือกหลายแผน ถ้าเลือกแผนตั้งแต่ สามแสน บาทขึ้นไป จะสามารถแชร์วงเงินค่ารักษาพยาบาล ทั้ง OPD IPD รวมทั้งทำฟัน สายตา วัคซีน และตรวจสุขภาพประจำปี ให้กับคนในครอบครัวเดียวกันได้ รวมสูงสุดเนี่ยถึง ห้า คนเลยนะคะ
ตั้งแต่ สามแสน บาทขึ้นไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะอุ้ย หมี ออกไป เขาเฉพาะครอบครัวห้าคนเท่านั้นไม่เกี่ยวไป แม่ ดูอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลย เอาละครับสรุปโดยรวมนะครับนี่คือประกันที่เรียกว่าอุ๊ยคุ้มจังสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สมัครได้แล้ววันนี้นะครับคุณทักแชทมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือง่ายๆครับมาที่สาขาแบบผมก็ได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
จบแล้ว เร็วดิพี่
สนใจทักแชท